สวัสดีครับผมอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G two G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตวิธีหา Titan Drillman เราจะเล่นกิจกรรมยังไง ให้ได้มีโอกาสลุ้นการ์ดจิ๊กซอว์สองใบ สี่ใบ แปดใบ หรือเป็นตัวเป็นเป็นแปดใบเลยนะครับ ผมก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆที่จะแนะนำให้นะครับ และก็จะพามาแจกโค้ดด้วย โค้ดดิผมตกหล่นนะครับ มีน้องมาคอมเมนต์ว่า มีโค้ดอีกสองตัว ตัวแรกมีคำว่า clock ตัวที่สองมีคำว่าครูปีชาเออไม่ใช่ มีชานะครับ มา เดี๋ยวผมจะพาไปเติมเลยนะครับว่า โค้ดนั้นมันจะเติมได้ไหม เริ่มต้นง่ายมากเหมือนเดิมนะครับ แต่ใจไม่เปลี่ยนไม่เกี่ยวกันไหม กดที่ shop แล้วก็กดที่โค้ดพอกดที่โค้ดแล้วก็พิมพ์คำว่า C L O O เกิน C L O C K นะครับ แล้วคอยดูเอากดแล้วมัน lag มันเติมได้ไหมเนี่ยโอ้โหโค้ด has been repeat <laughs> ถึงก็อ่านไปไม่เป็นเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเติมได้หรือเปล่านะครับ ตอนที่ผมเติมเนี่ยมัน lag นะ น่าจะได้แหละเห็นไหมโค้ดได้ถูกใช้ไปแล้ว น่าจะเติมได้ครับ แล้วโค้ดตัวต่อไปนะครับ มีคำว่า มิชานะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ก่อน เหมือนเดิมครับ กด shop กดโค้ด แล้วก็พิมพ์คำว่า M E C H A แล้วก็ตกลง ตกลงปุ๊บ โอ้โหสองพันเพชร โอเค เอาหมดละครับ <laughs> เรียบร้อยครับ โค้ดที่ตกหล่นก็จะมีสองโค้ดนะครับ ส่วนโค้ดคำว่า clock นี่ผมไม่แน่ใจว่าเติมได้หรือเปล่าครับ โอ้โห เมื่อผมเห็นคนที่มีพลังล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นตองห้า <laughs> ตัวสีลุ้งทีเดียว <laughs> เฮ้ยเท่เท่โอ้น่าจะไปแต่งเป็นเลียนแบบนะครับเอ้ยแต่ผมพอใจหน้ากากของผมหรือหัวของผมครับว่าหัวตอนนี้มีแค่ สองพัน ชิ้นนะครับ เป็นไอเทม limited นะครับ ยังไม่มีคนขายด้วยไม่รู้ราคาอะแต่ตอนนี้รู้สึกติดติดเอ้าโอ้โห กระโดดยังไงมาเนี่ย อ่ะ มาต่อนะครับ <laughs> มัวแต่ติด คราวนี้ผมก็จะมาแนะนำเวที เราจะเล่นกิจกรรมยังไง เมื่อได้แต้มเยอะแล้ว จะสุ่มยังไง ให้มันได้ Titan Drillman จิ๊กซอระดับ สอง สี่ แปด ไม่ใช่ใบหวยนะครับ หมายถึงมีโอกาสจะได้ สอง อัน สี่ อัน แล้วก็ แปด อันนะครับ ง่ายมาก พูดเหมือนง่ายนะ จากที่ผมได้ทดลองเล่นมาตั้งแต่กิจกรรม Titan ที วี Man ผมก็ใช้ประสบการณ์นั่นแหละ เปิดได้ แปด ชิ้น ตั้ง สาม ครั้ง ครั้งแรกได้ Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ แต่ไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะได้ และไอตอนนั้นแหละทำให้ผมได้เล่นแมปนี้ต่อนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นที่ผมสุ่มได้นะ ผมไม่ได้อัดคลิปเลย แล้วก็ไม่นึกว่าจะได้นะ เพราะว่าเห็นคนบ่นว่ามันยากยาก แต่หลังจากนั้น ผมไปสุ่มดูแล้ว โอ้โห มันได้เยอะอยู่นะ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเปิดยังไง มีโอกาสลุ้นได้ Titan Drillman สองจุดศูนย์ แบบเศษจิ๊กซอว์สองสี่แปด ไม่ได้ใบหัวนะครับ ย้ำ สองสี่แปด จากประสบการณ์ที่ผมได้ลองเล่นตั้งแต่กิจกรรม Titan ที วี Man จนถึง Titan Drillman นะครับ ตรงกลางมีโอกาสลุ้นที่สุด อันนี้ได้จากการประสบการณ์ที่แบบลองเปิดมานะครับ ข้อมูลจริงๆนั้นผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ใช่ทีมงานที่พัฒนาแมปนี้หรือไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ ดังนั้นผมจะไม่รู้เปอร์เซ็นต์ที่เขาเขียนโค้ดว่าให้ตรงกลางหรือซ้ายหรือขวามีเปอร์เซ็นต์ ออกตรงไหนเยอะที่สุด แต่ผมแนะนำตรงกลางนะครับ เพราะว่าผมได้เปิดมาตั้งสามครั้งแล้วครับ ครั้งแรกได้ Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ ตอนนั้นไม่นึกว่าจะได้ มันได้แปดชิ้นครับ แล้วผมก็ตะลึงอยู่ โอ้ยได้แต่เสียดาย ลูกนี้อัดคลิปไว้ดีกว่า ด้วยที่แบบว่าเล่นครั้งแรกเล่นวันแรก มันได้มา ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ จากนั้น ครั้งที่สองล่าสุดเลย Titan Drillman ถ้าใครไปดูคลิปสั้นผม <laughs> จำไม่ได้ละ มันอยู่ตรงกลางครับ แต่ผมไปเปิดฝั่งซ้ายอ่ะ โอกาสที่จะได้ก็ไม่ได้นะครับ และมาล่าสุดมันออกตรงกลางครับ ตรงกลางยังไง มาดูกันเลย เห็นไหมเนี่ย ครั้งนี้ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ ผมพยายามเน้นตรงกลางนะ เพราะว่า ตั้งแต่เล่นกิจกรรมนี้ครั้งแรกของกิจกรรม Titan Drillman ครับ ตรงกลางเนี่ยมันออกดีที่สุดละ เพราะว่าซ้ายกับขวาของผมนะมันมันออกก็จริงนะครับ แต่ว่า มันจะออกจิ๊กซอว์แค่หนึ่งเศษหรือหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้า สี่หรือแปด มันจะออกตรงกลางนะ อันนี้สำหรับ ไอ ดี ผมนะ ถ้าน้องๆอยากมีโอกาสลุ้น โอ้โห พูดเห็นไหม ออกตรงกลางได้ลุ้นดิ น้องจะต้องกดตรงกลางนะ มันมีโอกาสได้แปดชิ้นนะครับ แปดชิ้นก็เท่ากับหนึ่งตัวเลยทีเดียว นี่แหละก็เลยจะมาแนะนำตรงนี้นะครับ เผื่อใครจะแบบ เปิดได้ดีแบบผมนะครับ สี่ชิ้นมันก็คุ้มแล้ว อ่า มาดูต่อนะครับ โอ้โห เห็นไหมล่ะ <laughs> ตอนที่ผมเปิดนี่ผมแบบติด stun เลยครับ โอ้ยถึงกับกระโดดทีเดียว นี่แหละก็เลยจะมาบอกหรือแนะนำ trick นี้ให้น้องๆลองเปิดตรงกลางดูนะครับ เพราะว่าผมนะเปิดตรงกลางได้ สาม ครั้งแล้วครับสำเร็จ สอง ครั้งคือได้ Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ และครั้งล่าสุดของวันนี้ช่วงเช้า ผมก็เปิดได้ แปด ชิ้น หนึ่ง ตัวแบบนี้แหละครับ เห็นไหม จาก สาม ดาว ก็เป็น สี่ ดาวทันที เลือดบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเท่กับความที่จะเอาไปอวดเพื่อนนั้น มันก็มีนะครับ <laughs> เห็นไหม ได้มาแล้ว โอ้โห ดีๆเลยครับ จะได้ damage แรงๆครับ ก็จะเอาไปลงลุยหอได้นะครับ อ่า ส่วนตัวลง mission นะครับ ถ้า mission ผมฟาร์มนะ ผมจะฟาร์มที่ mission เจ็ดสิบหก นะครับ จะใช้เซต Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ Titan Clockman สองจุดศูนย์ แล้วก็ Titan Cameraman สองจุดศูนย์ นะครับ สามตัวนี้มันจะ combo skill แป๊บเดียว ก็ตายแล้วครับ ดังนั้นผมจึงใช้เซตนี้แหละครับ ในการเก็บ mission แต่บางทีผมก็เก็บใน Endless Mode นะครับ เพราะว่า Endless Mode มันจะได้โบนัสเพื่อนด้วยนะ บางทีผมก็เอาตัวไก่มาตี้กันนะครับ เห็นมีน้องถามเข้ามานะ ผมบอกตรงนี้เลย ผมฟาร์ม Endless Mode สลับกับ mission นะครับ mission จะได้ตังค์เยอะที่สุด เพราะว่ามันเคลียร์มอนเร็ว มันอาจจะดูได้ตีดเดียวแต่ว่าด้วยเสี้ยววิแป๊บแป๊บบึ้มแป๊บแป๊บบึ้มแป๊บแป๊บบึ้มบึ้มบึ้มบ้าบ้ามยังไง เดี๋ยวจะปิดท้ายฟาร์ม mission ทิ้งท้ายให้ดูนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม